คอมเมนต์ชาวอาเซียน เมื่อกรุงเทพแซงปารีส ติดอันดับหนึ่งเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกปี 2023 ล่าสุดนะครับมาสเตอร์การ์ดได้อัปเดตผลการจัดทำอันดับ 1 ใน 20 เมืองฮิต ที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในโลกปี 2023 นะครับ โดยจัดอันดับตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจากต่างประเทศ และได้มีการใช้จ่ายข้ามประเทศนะครับ โดยกรุงเทพมหานครนะครับ ติดอันดับ 1 เมืองที่มาเยือนมากที่สุดในโลกปี 2023 โดยมีนักท่องเที่ยวมาเยือนถึง 22.78 ล้านคนนะครับแซงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศส นอกจากนี้นะครับยังมีอีก 2 เมืองของไทยนะครับ คือพัทยาและก็ภูเก็ตนะครับที่ติดอันดับ 1 ใน 20 เช่นกันนะครับสำหรับ 20 เมืองที่มาเยือนมากที่สุดในโลกปี 2023 นะครับ อันดับอื่นๆนะครับก็มีดังนี้นะครับ อันดับ 1 นะครับ กรุงเทพ อันดับ 2 ปารีสจากฝรั่งเศสนะครับ อันดับ 3 ลอนดอนจากอังกฤษ อันดับ 4 ดูไบจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อันดับ 5 สิงคโปร์ อันดับ 6 กัวลาลัมเปอร์จากมาเลเซีย อันดับ 7 นิวยอร์กจากสหรัฐอเมริกา อันดับ 8 เมืองอิสตันบูลจากตุรกี อันดับ 9 โตเกียวจากญี่ปุ่น อันดับ 10 เมืองอันตายาจากประเทศตุรกี อันดับ 11 กรุงโซลจากเกาหลีใต้ อันดับ 12 โอซาก้าจากญี่ปุ่น อันดับ 13 เมกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย อันดับ 14 ภูเก็ต ประเทศไทย อันดับ 15 พัทยาจากไทยนะครับ อันดับ 16 มิลานจากอิตาลี อันดับ 17 บาร์เซโลนาจากสเปน อันดับ 18 ปาลมาสจากสเปน อันดับ 19 บาหลีจากอินโดนีเซีย อันดับ 20 ฮ่องกงนะครับ ซึ่งเรามาลองฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนดูนะครับ โดยคอมเมนต์ท่านนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่ากัมพูชาจะเปล่งประกายใน 10 ปีหลังจากที่เราสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าฉันมาจากกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ไปเที่ยวกรุงเทพมหานคร ฉันรักประเทศไทยเคยไปพัทยาและกระบี่ด้วย ฉันจะบอกว่าประเทศไทยให้อะไรกับฉันได้มากมายเลยแหละ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ากรุงเทพประเทศไทย มาไกลในเวลาเพียงไม่กี่สิบปี จนกลายเป็นเมืองที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในโลก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ประเทศไทยกำลังไปได้สวย เรามาพยายามพัฒนามากกว่านี้จากเวียดนามนะครับ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพวันนี้คนแน่นมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มแห่งสยาม เราขออวยพรให้นักท่องเที่ยวทุกคน มีความสุขในการเดินทางท่องเที่ยว ทางวัฒนธรรม อุตสาหกรรม และธรรมชาติ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า มหัศจรรย์ประเทศไทย ขอแสดงความยินดีจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ หวังว่าประเทศไทยจะรักษามาตรฐานไว้ได้ในปีหน้า ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเพราะอะไรคนต่างชาติชอบมาเที่ยวไทยนะครับคนนี้ก็มาตั้งคำถามนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ ซึ่งท่านออกมาครับมากล่าวว่านับถอยหลังสู่วันปีใหม่ในประเทศไทยที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมาครับแล้วโรมและเวนิสอยู่ที่ไหนซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าไทยติดอันดับ 8 ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกในปีนี้มีเพียงประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อยู่ในลิสต์ไม่แปลกใจเลยเพราะว่ากรุงเทพมีทุกสิ่งสำหรับทุกคน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเราทุกคนรู้ดีว่าทำไมกรุงเทพมหานครถึงอยู่อันดับต้นๆจากเวียดนามนะครับเมนนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเมืองอื่นไม่ค่อยแปลกใจแต่กัวลาลัมเปอร์อันดับ 6 นี่มันอะไรน่าเที่ยวหรอนึกไม่ออกเลย คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามเช่นกันนะครับ ยินดีด้วยไทยแลนด์ผสมผสานยุคสมัยใหม่และโบราณเข้าด้วยกัน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าปรับปรุงการขนส่งให้สะดวกทันสมัยเป็นมิตรกับผู้มาเยือน ขอแค่2เรื่องนี้ไม่ด่างพร้อยพวกเราชาวไทยหากินกับการท่องเที่ยวไปได้ทั้งชาติ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ามันง่ายมากหากนักท่องเที่ยวไปไหนมาไหนก็มีแต่รอยยิ้มพวกเขาก็จะไปที่นั่นครั้งแล้วครั้งเล่าสถานที่แห่งนั้นคือประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ การจราจรที่อันตรายที่สุดและผู้คนไม่มีวินัยมากที่สุดในโลกด้วย ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าฟิลิปปินส์ถูกทิ้งเพราะมีอาชญากรรมเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าการท่องเที่ยวไทยเก่งมากสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็เก่งเวียดนามล่ะอยู่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับฉันจำได้ว่าเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วฮ่องกงเป็นหนึ่งใน 5 อันดับแรกที่ผู้คนจากทุกแห่งมาเยี่ยมชมเพื่อช้อปปิ้งและทำธุรกิจเกิดอะไรขึ้นกับฮ่องกง ในวันนี้หลังจากที่จีนเข้ายึดครอง คอมเมนต์ต่อมาครับเยี่ยมมากประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มหาศาลไม่เหมือนอินโดนีเซียขยะยังทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางเลย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ายินดีด้วยประเทศไทยในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็เป็นชาวเวียดนามเช่นกันนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเมื่อเห็นการท่องเที่ยวของไทยเห็นแล้วเศร้าจริงๆเมื่อมองมาที่เวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยประเทศของเรามีวัดเก่าแก่ที่อยุธยามีพระปรางสวยที่วัดอรุณ มีสตรีทฟู้ดอร่อยๆในหลายๆที่ มีทะเลสวยมีน้ำตกใสสะอาดมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายที่รอพวกคุณมาเยือน ซึ่งท่านต่อมานะครับเป็นชาวเวียดนามนะครับก็มาคอมเมนต์ไว้ยาวเลยนะครับซึ่งเขานะครับมาแสดงทัศนคติว่า ชาวเวียดนามจำนวนมากวิพากษ์วิจารณ์ความไม่มั่นคงทางการเมืองของประเทศไทยและภูมิใจเสมอกับการเมืองที่มั่นคงไม่มีการประท้วงและไม่มีความรุนแรงในเวียดนาม แต่ ดูตัวเลขนี้แล้วจะนับถือเพื่อนชาวไทยจริงๆ เคารพวิธีการสร้างแผนและกลยุทธ์ของพวกเขาปัจจุบันรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประเทศไทยปัจจุบันอยู่ที่ 7,500 ดอลลาร์ต่อคนเวียดนามกำลังพยายามปรับปรุงรายได้เฉลี่ยต่อหัวของเวียดนามในปัจจุบันให้สูงถึง 4,300 ดอลลาร์ต่อคนเช่นกัน เราจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะค่อยๆใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น โดยหวังว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะร่วมมือกันเพื่อพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ซึ่งหลังจากนี้ครับก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับว่า ไทยมีข้อเสียเรื่องการเมืองจริงแต่เป็นไปตามวิถีประชาธิปไตยความขัดแย้งเป็นธรรมดา เรามีปัญหาเรื่องอุตสาหกรรมในอนาคตและไทยทุ่มเงินกับการศึกษาอย่างมากแต่มันยังไม่ดีพอเวียดนามกำลังเติบโตพยายามไปพร้อมกัน ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวเวียดนามนะครับประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวทางเพศที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกยินดีด้วยจากเวียดนามซึ่งหลังจากเมนนี้นะครับก็มีชาวไทยนะครับมาตอบกลับว่าก็อย่างว่าแหละประเทศที่อยู่แต่กะลาคอมมิวนิสต์เป็นใหญ่ประชาชนไม่สามารถพูดได้ มองเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องชั่วร้ายทั้งที่ฝรั่งส่วนยุโรปและอเมริกาประเทศที่เจริญแล้วคุณภาพชีวิตดีเขาก็ยังมีอาชีพแบบนี้ ตัดกลับมาประเทศโซนยากจนข้างบ้านเราที่มัวแต่ขดหัวอยู่ในกะลามีความคิดแบบเดิมๆส่วนตัวอยากให้ไทยเสรีเรื่องนี้แบบถูกกฎหมายและผมยังภูมิใจที่สาวไทยแซ่บถึงขนาดฝรั่ง แขกจีน ต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาชมครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเลือกได้อยากให้ประเทศไทยอยู่ในทะเลเหมือนญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์เอาแบบที่ไม่ต้องติดกับเพื่อนบ้านที่คอยเอาแต่อิจฉาไทย ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับไม่เป็นไรหากฟิลิปปินส์มีแขกชาวต่างชาติมาเที่ยวน้อยลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมาจากตะวันตกผู้ชายชาวตะวันตกที่มาเยือนฟิลิปปินส์เป็นเพียงคนมีสัมพันธ์ที่ไม่มีประโยชน์เท่าหัวงูและบล็อกเกอร์สื่อลามก ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็กล่าวว่าประเทศไทยเก่งเรื่องการท่องเที่ยวมากเวียดนามควรให้คนมาเรียนรู้การท่องเที่ยวแบบไทย มีภูมิประเทศสวยงามแนวชายฝั่งยาวๆแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ประโยชน์จากมันอย่างไรน่าเบื่อจริงๆเวียดนาม ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า พวกคุณเก่งมากยินดีด้วยหวังว่าครั้งต่อไปเวียดนามจะมีชื่ออยู่ในรายการนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับยินดีด้วยประเทศไทยจากเวียดนามบริการและราคาของคุณนั้นดีมาก ซึ่งท่านต่อมาครับเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า มีอะไรอยู่ในกัวลาลัมเปอร์อาจเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดหรือโชคดีเพราะว่าใกล้กับสิงคโปร์เมื่อผู้คนไปที่สิงคโปร์สามารถแวะพักชั่วคราวเปลี่ยนเครื่องเท่านั้นใช่ไหม ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาคอมเมนต์ว่าหากคุณสำรวจจำนวนนักหลอกลวงในพนมเปญก็อยู่ในรายชื่ออันดับต้นๆเช่นกันที่นี่มีทุกสิ่งที่นักต้มตุ๋นต้องการใครจะไปสนใจนักท่องเที่ยวล่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์สร้างรายได้มหาศาลให้กับกัมพูชามากกว่านักท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อมาครับกรุงเทพมหานคร เป็นอันดับต้นๆเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่นั่นมีที่เที่ยวมากมายและผู้คนรอบข้างมีบรรยากาศเชิงบวก ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าทำได้ดีเมืองไทยผู้คนส่วนมากที่ฉันรู้จักและทำงานด้วยในเวียนนาเป็นแฟนการท่องเที่ยวของประเทศไทยบางคนซื้ออพาร์ตเมนต์ที่นั่นและบางคนก็ไปกัมพูชาเรื่องตลกก็คือพวกเขาทุกคนออกจากกัมพูชาเร็วกว่าที่วางแผนไว้พวกเขาบอกว่าถูกโกงในทุกที่ที่แย่กว่านั้นก็คือเด็กๆโดยเฉพาะสาวๆชอบนั่งบนตักนักท่องเที่ยวและส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าแม้จะเป็นเมืองติดอันดับต้นๆของโลกแต่หน่วยงานท้องถิ่นกลับแสดงความพยายามเพียงเล็กน้อยในการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะเช่นทางเท้า และความสวยงามโดยรวม รวมถึงสายเคเบิลเหนือศีรษะที่ไม่น่าดูขณะเดียวกันก็ละเลยมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับทั้งประชาชนและผู้มาเยือนคนนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามาจากประเทศไหนนะครับเขาใช้ชื่อว่าปีเตอร์ชินนะครับและไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยที่ชาวเวียดนามท่านนี้มาคอมเมนต์ว่า ประเทศไทยดีจริงๆฉันชื่นชมประเทศไทยในการท่องเที่ยว ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวอาเซียนในคลิปนี้นะครับก็ ท่านมีความเห็นอย่างไรบ้างลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับสวัสดีครับ